ปล่อยไม้ปล่อยไม้
ช่วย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 หน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยเอาเลยเหรอพี่พาเฮ้ยพี่เอาเลยเหรอพี่
โดนแล้ว
เฮ้ยชุบเพื่อน
ว่ายน้ำไม่ดำว่ายน้ำว่ายน้ำสองคน
ไปไหนไปไหนวะ
พี่คนด้วยความ
แต่พี่ขวาเลยพี่
บัตรโชว์
มีคนมาไหม
บัตรพี่ยิงให้บัตร
ตำรวจมา
บัตรเอาบัตรบัตรเอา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 ในน้ำเนี่ยในน้ำอ่ะในน้ำอีกควายซ้าย
ลูกจ้า
ยิงให้อยู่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 
เขาเหินไปเหินมาเนี่ยเนี่ยพี่เจอหายแล้วเนี่ย
ไปไปได้แล้ว
ตอนสี่โดนตำรวจไล่ห้าคัน
ปล่อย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 ไม้พี่อุ้มปล่อยไม้พี่อุ้มมีคนนึงปล่อยไม้พี่อุ้ม
ห้าคันเลย
ไหนคนอยู่ไหน
ไม่ต้องมาช่วยหรอก
มีคนนึงข้ามหนีไปแล้ว
หนึ่งพี่ดำ
ตรงตรงไอเนอร์ตรงไอเนอร์
เนี่ยพี่ตรงมาเลยตรงเขียดอ่ะ
มันข้ามน้ำได้ปะวะ
ไม่ได้พี่อย่าอย่าอย่าลองเลย
นั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะนู้นน่ะต้องเครียดอ่ะต้องเครียดอ่ะต้องเครียด
ไปไปไปกูวิ่งก่อน
ไอ้บัตรกำลังไปแดกยาวิ่งดิควาย
ไม่มีพี่ไม่มี
มันมีบนรถอีกนะพี่ดำพวกเขาอะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามเดี๋ยวพี่ตามมาให้พี่ตามมาให้
แถวแถวโซนบ้านเขา
เฮ้ยข้าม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 กลับมานี่ข้ามกลับมานี่เนอะข้ามกลับมานี่ข้ามกลับมาข้ามกลับมาข้ามกลับมาพี่ลงกระบะได้แล้วข้ามกลับมาข้ามกลับมา ขึ้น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  เนอะข้ามกลับมาเนอะ โอ้ยยังกบกบเล่นกัน
แตกพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยไปเลยไปเลยขวาขึ้นขึ้นถนนไปเลยขึ้นถนนไปเลย ขวาขึ้นถนนไปเลยเนอะ
พี่อยู่ตรงไหนให้ช่วยไหม
หลังบ้านทองสุกหลังบ้านทองสุก
เยอะไหม
ไหวอยู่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 
ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้านแล้วไปหน้าบ้านแล้ว
มาช่วยเนี่ย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ไหวไหวไหวโกไม่ต้องมาโกมีศพไม่ต้องมา
โอเคโอเค
พวกพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขายิงเขายิงเราไม่เขายิงเราพี่สี่ส่งไม่รอดสี่ส่งไม่รอด
แล้ว
อยู่กับพี่สี่คันอยู่กับพี่สี่คันอยู่กับพี่สี่คัน คันไม่มีศพคันไม่มีศพมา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 บ้านทองสุกบัตรดักแชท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 
บ้านทองสุกบ้านทองสุก
โอเคโอเคไม่มีมีศพแต่ว่า
ใครไม่มีศพมาเลยใครไม่มีศพมาเลยกูดึงให้เร็ว เยอะ เยอะมากเยอะสัตว์เยอะสัตว์
ยิงยิง
ลงมาตีลงมาตีครับ
ตัวนี้เป็นชุดใหญ่เขาอ่ะพี่
เร็ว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 
หน้าบ้านเหมือนเดิม
เร็ว
อยู่ไหนพี่มาแล้ว
บ้านทองสุกบ้านทองสุกเร็ว
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เอาลงมาพี่ ยิง
ผมแดงเขาก็อยู่ผมแดงเขาก็อยู่
จะพัง
แล้วจะพังแล้ว
เออจะพังแล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องบอกหรอก
เร็ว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 
อะไรเขียว
มาแล้วพี่มาแล้ว
เอาเลยฟิล์มไอ้เหี้ยปีแค่ไหนแค่นั้นฟิล์ม
แค่ไหนแค่นั้นพี่แค่ไหนแค่นั้น
สวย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 ลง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 
ลงว่าไปเลย
ลงหนึ่งลงหนึ่งลง
โอ้โดนโคนโอ้
ผมอยากลงแล้วผมไม่ไหวแล้ว
จัดเป็นจัดเป็นจัด
โชว์นะโชว์นะเว้ยระวังชนคนระวังชนคน
เฮ้ยโดนครับโดนครับโดนครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูล้มนะกูล้ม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 
ไอ้บาทหายหมดบาทหายหมดกูยิงให้อยู่บาท
มาเลยบ้านเราสุขเยอะมาก เพื่อตาย
เยอะดันจัดเยอะดันจัดเยอะดันจัดจัด
มันเอาเพื่อนเราไป
นาทีเพื่อน
ตาย มึงอะตาย เสียงดังเหรอ
สวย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 
แตกกูแตก
ชูเองดิชูเอง
ปล่อยไม้ปล่อยไม้ช่วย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 หน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยเอาเลยเหรอพี่พาเฮ้ยพี่เอาเลยเหรอพี่
ชุบเพื่อนเฮ้ยชุบเพื่อนเฮ้ยชุบเพื่อน ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยมึงชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยเอ้ยหลังเข้ากูตายแล้วสวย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 
ชุบฟิล์มอยู่ชุบฟิล์มอยู่ชุบอยู่
ดีมาก reset ดีมาก
แย่ส่วนหน่อยอยู่นี้อยู่นี้
ชุบอยู่ชุบอยู่
เอาไอ้ไม้กวาดดิไอ้ไม้กวาดไอ้ไม้กวาดดูพี่เขียวอยู่ไอ้ไม้กวาดอ่ะ
ปืนล้มอยู่ล้ม
ไอ้ไม้กวาดมาหา
เฮ้ยปืนเข้ามาเล่นในวงหน่อย
ไปช่วยข้างบนไปช่วยข้างบนไปช่วยข้างบนดันไปข้างบน
อะไรสัตว์
ดันไป
เฮ้ย
เฮ้ยยิงผมยิงผมพี่สวย
สามศพสามศพ โอ้ยโอ้มาโคตรไวโอ้มากันไวสัตว์
ติดว่ะ
เบิร์ดเลยนะพี่ไม่ยิงนะตรงนี้
แป๊บนึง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 มือมือมาแย่งกับกู
เออพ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 อเอาศพไปเอาศพไป ซ่อมรถเลยซ่อมรถเลย
มึงชุบพี่ดำก่อนมึงชุบพี่ดำก่อน
พี่พาไม่เอาอะไรพี่พาเล่นแต่กู ไอ้ที่แม่งมาโคตรไวเลยว่ะ
ไม่ ไอพี่ดมเมื่อกี้
สวยสวยเพื่อนสวยแสวสวยแล้ว
แต่เมื่อกี้พี่
หอตู้หอตู้เล็กไหม
โอ้กูโดนเซ็ตหย่ออย่างเดียวเลยไอ้ที่มานไวสัตว์
ไปหอตู้เล็กไหมไปหอตู้เล็กไหม
หอตัวเล็กลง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 ตัวเล็ก
ไหนอ่ะ
อยู่นี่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 
อ๋อพี่ดำตื่นแล้วเหรอโอเค
มาแล้ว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 
แม่โบ๊ท
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วคันนี้เขียนแล้ว
เอาไปห่อตู้เล็กไหมเอาไปห่อตู้เล็กไหม
เอาเรื่องพี่ตั้มก่อน
ตู้เล็ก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 
อะไรนะเพื่อน กลับไงอ่ะ
ตู้เล็กนะพี่ นายต้อง
เฮ้ยมึงเฟี้ยวมึงเฟี้ยวแบบ
กูหายแล้วหายแล้วหายหมดแล้ว
พี่ได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียงมึงแบบกระทบกระทั่งอยู่
ตรงไหนมีศพเหลือไหม
รอรอรอ
กูโดนแบบ
อยู่รอรอรอ
กูโดนลุมลุมเซิร์ฟ
มีศพเหลือไหมพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคผมผมผมหาแล้วพี่สองศพ
โอเคเย็ดเดอขิงจัดไปตัวเล็ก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 
ตัวเล็กไปไปไปมูมูมู
เติมน้ำมันก่อน
ดีเซลป่ะพี่ แล้วเบนซิน
เบนซินเบนซินคันนี้ต้องเบนซิน เฮ้ยไอคิม
อะไรอะ
โดนเหรอ
คิมโดนเหรอ
ผมไม่มีศพเดี๋ยวไปดูให้
น่าจะไม่มีรถปะ
ไปดูให้ แซนนี่ชอผมว่าอะไรเป็นศพมันกดผิดไหมอ่ะ
ที่พาวอ่ะที่พาวอ่ะ
เอติดคุกสามคนนะพี่
กดผิดหรือเปล่า
ห่อนะห่อนะห่อนะเอาศพมาศพมา
ติดสี่
เฮ้ยมึงเอาศพ
สามห้า
เอสโคบาให้กูดิมึงเอาศพเอสโคบาให้กูดิ
ห่อเลยมีถ้ามีถ้ามีห่อเลยเลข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  เฮ้ยเรามีจุดโอเปียมพี่เรามีจุดโอเปียมได้พี่ได้ ห่อแล้วออกเลยนะห่อแล้วออกเลยห่อแล้วออกเลยไปเลยไปเลยไปเลยได้ส่งเราไปเลยได้ส่งเราไป
ไปเลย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 
ห่อให้เดี๋ยวห่อให้ไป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  เจอแล้วเจอแล้วเจอเอโคบาแล้วหนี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 
แป๊บนึงกินข้าวอยู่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 
ได้ศพได้ศพเอโคบาแล้วพี่ได้ศพเอโคบาแล้วไอ้
มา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 
มีกล่องให้เรา
ตำรวจมานะออกได้ออกนะ
มีมีมีกล่องมีกล่องไปก่อนไปก่อนมีมีตู้แดงอยู่
ออกเลยออกเลย
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวไล่ให้ออกเลยเดี๋ยวไล่ให้ออกเลยออกเลย
บอสไปเลยบอสไปเลยเอ้ย
เอา
ไปแล้ว
ซามากนะ สี่แปดไอ้เหี้ย
เออใจเย็นนะ
ไอ้ฟิล์มฟิล์มฟิล์มเอาศพเอาศพไปเลยไอ้บัตรแป๊บนึงบัตรนึงบัตรนึงเนียนไว้ก่อนบัตรเนียนไว้ก่อนบัตรเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อน ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่มันออกไปแล้วข้างนอกหมดแล้วชิวแล้วมันออกไปแล้วข้างนอกหมดแล้ว
พี่มีศพถือยัง
ยังยังยังปล่อยมาได้เลย
อะไรอะไรพี่สมมติสมมตินี่ พี่ดมระวังนะพี่ชายพี่สดไปพี่
ไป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 รีบออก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 
ไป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 
มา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  ตายมันหน่อยเว้ย บัตรเก็บให้เพื่อนหน่อยบัตรเก็บให้หน่อยสวยจานสวยสวย
อะไรพี่อันนี้อะไร
เปล่าเปล่าเห็นจานดมโดนตำรวจไล่ยิง
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug.